ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับครับปู่ ครับอันปู่นิมิตฝันดีแล้วใช่ไหมครับปู่งวดนี้
นิมิตอยู่เด้
โอ้ครับ
เอามาตีนิมิตใกล้กันเด้อ
ครับครับปู่นิมิตฝันยังไงครับปู่
ทั้งนิมิตแล้วก็อีกเลขตัวนึงเป็นเลขเทวดาเลขขันน้ำมนต์
โอ้มีทั้งเลข
แต่ว่า
นิมิตแล้วก็เลขเทวดาด้วยใช่ไหมครับปู่
แน่นๆปู่จะเอาเลขขันน้ำมนต์ให้ชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เลขนิมิตเอามาตีใส่กันเด้อ
ครับครับปู่ได้ครับ
เอาเลยเนาะเริ่มต้นเลยเนาะ
ครับครับ ครับครับปู่ครับ
อันนี้มีปูนั่นก็ยังปูยางไปเรื่อยๆนี่นะ ยางไป วัดท่านพ่อเข้าไปเห็นจะไปเห็นแมวตัวหนึ่ง แมวตัวนั้นเป็นแมวสีขาวบนโตเด้
ครับปู่
สีขาวบนโตปูก็เลยเหลียวมึงมัน พอมันเห็นปูแล้วมันก็เลยยางไปเลย
โอ้ครับ
ทำนี่แหละนิว
เห็นแมวแค่ปู่แค่เดินไปเห็นแมวแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
แมนเพราะเห็นที่แรกมันแมวมันหมูบอยู่เด้
ครับ
มันหมูบอยู่ว่าที่ ปูย่างไปเรื่อยๆเนาะไปเดี๋ยวเห็นมัน มันก็เหลียวมึงปูปูเหลียวมึงมัน ปฏิมันก็เลย ลุกขึ้นย่างไปเลยนะ
ครับปู่
แมวตัวนั้นสีขาวเบิดโต
ครับ
เพราะว่า แมวนี่ ถ้าเก้าปูกันปูนี่เห็นแมวนี่มันเป็นเก้าเลย
อ๋อแมวปู่ตีเป็นเก้าใช่ไหมครับปู่
แมน
โอ้ครับครับปู่
เขาจะว่าแมวเก้าชีวิตจริงๆนะ
โอ้ครับครับปู่
ส่วนมากจะเป็นเก้าว่าต่อไป
ครับครับปู่
ไอ้ปูจริงไปเลยเนาะ
แมวหนึ่งตัว แมวเก้าให้เอาตีตามปู่เลยก็ได้ครับปู่
เดี๋ยวบัดเอฟซีเขามักตัวไหนก็จะตีหาของเขาเองเนาะ
ครับครับปู่
แต่ว่าปูตีไปเลย ปูตีเป็นเลข3ตัวไปเลยเด้
ครับครับปู่มีตัวไหนบ้างครับปู่
เอา294
294ใช่ไหมครับปู่
แมน
โอ้ครับครับ
คือว่าสองตามันเหลียวมึงปูว่าจิตตีมันเป็นสองนะ
ครับครับปู่
เพราะว่าสองตามันเหลียวมึงเนาะ
ครับปู่
เนี่ยก็เป็นเก้าชีวิตมันบ่
ครับครับปู่
เอาเก้ามันบ่
ครับ
อันนี้มันย่างไปก็เอาขาสี่ขาเนาะมันบ่
ครับปู่ใช่ครับแมวสี่ขาครับ
นั่นแหละปูเลยว่าเป็น294
294
แล้วก็ถ้าจัดเล่นเนาะก็เล่น42น้ำ
ครับครับปู่
942สี่นาเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ครับครับปู่
เพราะว่านิมิตกัน
ครับ
วันนี้เลขเทวดาปู่เนาะวันนี้เนาะ
โอ้แต่ ครับครับปู่
ปู่ยันบ่ทันปู่ก็เอาแต่มือวันพระพุ่นละ
อ๋อปู่เอาตั้งแต่วันพระแล้วใช่ไหมครับปู่
แม่น เพราะว่าเลขตัวนี้ปู่ก็มั่นใจครับเด้
ครับครับปู่
เลขนิมิตกับเลขตัวนี้ปู่ก็มั่นใจกับเลขเทวดา เลขเทวดาปู่ตีเป็น16ตัวเดียวเลย
16ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับปู่
แม่น
โอ้16
61หรือ เขาก็ต้องกลับไปน้ำ61 16 61ที่ละ
ครับครับปู่1661ครับ
จะไปลอตเตอรี่รถผู้ว่ามาของเพิ่นแท้ๆ เพิ่นย้ำอยู่ตลอดไง
ครับ ครับครับปู่
เพิ่นย้ำหลายตัวเด้เพิ่นย้ำหลายขึ้นอยู่เด้เลขตัวนี้
โอ้ครับครับปู่
ย้ำในความฝันบ่ค่ะ
บ่ย้ำในขันน้ำมนต์นะ
อ๋อเฮ็ดหลายมื้อจั่งซี้บ่ค่ะปู่
อ๋อครับ
แม่นปู่ก็พยายามมึงให้มันแม่นๆนะ
ครับ
เพราะว่าเลขมันจะเป็นตัวเก่าบ่จังซี่นะ
ครับ
เทวดาองค์ใดมากก็เฮ็ดแต่เป็นกับ1กับ6เท่านี้แหม
ครับครับปู่
นั่นแหละ ปู่ก็เลยว่า รัฐบาลไทยมันก็ใกล้แล้วเนาะ
ครับครับปู่
เอาสองทางนี่แหละเอาแบบนี้แหละ
โอ้ครับครับก็คือเลขเทวดาปู่ทำเฉพาะเลขสองตัวใช่ไหมครับปู่
แม่น ก็ว่าเห็นแต่1กับ6ว่าเถอะ
ครับ
นั่นแหละ แต่เลขกัน นิมิตอันปกติเป็นตัวหนึ่งต่างหากนะ
ครับ
อาจจะโชคดีทั้งบนทั้งล่างเนี่ยกูว่า
ครับครับปู่
งวดของหันปูนี่ตีเลขผิดเนี่ย
ครับ
ปูว่า8ตัวนั้นมันเป็น7ก็ได้ปูก็ลืมเอา7ใส่ ปูก็เสียดายอยู่นี่ไปให้86 89มันบ่ล่ะ
ครับครับปู่
ถ้าว่า89 679
ครับ
กับมัน76คือสิก็ได้มันบ่ล่ะ
ครับครับปู่
เลขที่ปูส่งไปเนี่ยเมืองอันเลขโตปูตีเป็นเลขเพื่อนบ้านน่ะเลขลาว
ครับ
ตัวนั้นมันเป็น79อ่ะนิว
โอ้ครับปู่ครับ
นั่นมันเป็นเลข9 79ยังงามเลยเลขออกมาแล้วโอ้เสียดายดิเพราะว่า
ครับครับ
หากว่าเป็นอย่างหรอกเนาะ
ครับปู่ อืมปู่ครับแล้ว
มัน มีขึ้นหนึ่งอยู่ในนิว
ครับ
มันมีขึ้นหนึ่งปูกำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ สวดมนต์ไปได้จะพักนึงนี่แหละ
ครับ
มีกับแก้ตัวหนึ่งห้องขึ้นแม่นิว
โอ้ครับ
อ๋อ
กับแก้วห้องขึ้น ผู้นับมึงได้6เที่ยวว่ะ
หกครั้ง
แต่พอนี้มันก็ค้างมันก็ค้าง หนึ่งว่าสันวานน่ะ
ครับ
มันห้องใน6เที่ยวแล้วมันก็ค้างไปแล้วมันก็ว่าหนึ่งว่าสันละเที่ยวสุดท้ายนี่
อ๋อหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ผู้ฟังเสียงเป็นหนึ่งสินะ
โอ้ครับ
เอากับแก้ตัวนี้มันจะให้โชคดีผู้ว่า แล้วก็มาตรงกับเลขเทวดาปู่ได้บัด
ครับโอ้หรือว่าเพื่อนจะมาบอก6116หรือเปล่าครับปู่
นั่นแหละกับแกย้ำตัวนี้แหละกับแก
ครับ
ไอ้ปู่ก็แปลกเหมือนกันแต่ว่าเขาคือห้องบอกปู่คักแก่ปู่ว่า
ครับ
อาจจะโชคดีตัวนี้แหละทั้งสองแหละ ทั้งสองอันชุดนี่แหละปู่ให้ไปทั้งบนทั้งล่างนี่แหละ
ครับครับปู่
กันบนกันล่างไว้เนี่ยเนาะมันบ่
ครับปู่กันบนล่างด้วยครับปู่
แม่น
ครับแล้วหลังจากที่ปู่นิมิตฝันเห็นแมวมองเนี่ยหลังจากนั้นปู่ก็ไม่ได้นิมิตฝันอะไรอีกเลยใช่ไหมครับปู่
บ่ ปู่ก็สังเกตมึงอยู่ปู่ก็บำเพ็ญพยายามบำเพ็ญอยู่
ครับ
แต่ว่าก็บ่เกิดขึ้นอีกเนี่ย
โอ้ครับครับปู่
ปู่ก็เลยว่าเอาละถือว่ามั่นใจแล้วแหละว่าจังได้ก็มาเลขรัฐบาลไทย
ครับ ก็คือปกติในเลขเทวดาปู่ทำเลขขันน้ำมนต์ปกติปู่จะทำเฉพาะ2ตัวหรือว่าทำ3ตัวด้วยครับปู่
โอ้ยลางเทียปู่ก็ทำเอาจนเลยบด หาโตพุ่นแล้วล่าง2โตบน3โตพุ่นแล้วปู่ทำ
โอ้ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ปู่อันเอาอันเด็กเพื่อนบ้านให้ญาติโยมอยู่นะ
โอ้ครับปู่
ปู่เดี๋ยวว่าเด็กเพื่อนบ้านกับเขาทุกวันปฏินี้ปู่ก็ มันได้ทุกทางนะทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งประเทศไทยนะ
โอ้ครับครับปู่
เมื่อคืนปู่ก็ให้ยังเด็กเพื่อนบ้านเขาจะไป79เรียนอยู่
โอ้ครับ
ปู่ให้907นี่สินะ
ครับครับปู่
มันออก79ข้างล่างมันมาละ
โอ้ใช่ใช่ครับปู่ใช่ครับ
ข้างบนออก970มาละ
ครับครับผม
นั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนบ้านน้ำว่ามือวันศุกร์มืออื่นเนี่ย
ครับเอาก็ด้วยก็ได้ครับปู่มีเลขตัวไหนบ้างครับปู่
เอา เป็นของขวัญให้ญาติโยมไปเนาะ
ครับครับปู่ได้ครับ
เพราะว่าเลขรัฐบาลไทยมันออกวันเสาร์มันว่า
ครับปู่
วันศุกร์มืออื่นเนาะ
ครับครับปู่
แล้วมันโชคดีทั้งนั้นประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลเนาะ
ครับครับปู่
ผู้มั่นใจทั้งสองทาง
ครับ
เอาเลขเพื่อนบ้านมืออื่นเด้อ
ครับปู่
คือว่าผู้ที่ลงคลิปเดียวเพราะว่าผู้ที่บ่ลงอีกเด้อ
ครับปู่
เอาให้จบไปเลยทั้งเพื่อนบ้านทั้งประเทศไทยเนาะ
ครับครับ ปู่ได้ตัวไหนมาครับเลขเพื่อนบ้านปู่ทำขันน้ำมนต์เอาใช่ไหมครับเลขเพื่อนบ้าน
ปกติมีเอาคือกัน
โอ้ครับปู่
ปกติมีเอาคือกัน อันนี้ผู้นี้มีทั้งที่
ครับ
ที่เพื่อนบ้าน ผู้นี้มีเห็นปลากระป๋องสามกระป๋อง อยู่ในหม้อ
ปลากระป๋องสามกระป๋องส่วนตัวปู่ตีเป็นเลขตัวไหนครับปู่
มันอยู่ในหม้อคือยังหม้อหุงข้าวเฮา
ปลา ปลาก็880หรือเปล่าปู่
แต่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องสามกระป๋อง
ครับ
อยู่ในหม้อ
830หรือเปล่าครับปู่
แม่นแม่นแม่น
ใช่ไหมครับปู่
ตีได้ซ้ำนี่แหละ เออตีได้ซ้ำนี่แหละ
ครับเพราะว่าหม้อก็เป็นกลมๆเป็นศูนย์ใช่ไหมครับปู่
แม่นแม่นแม่น
ปลาก็แปดสามกระป๋องก็สาม
แม่นแม่น
ครับ
ยำมันอยู่ในหันหลังเด็กเพื่อนบ้านเฮาน่ะ
ครับครับปู่
นั่นแหละ ผู้ว่าอาจจะโชคดีทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งประเทศไทยได้ละมื้อนั้น
ครับครับปู่ ก็คือ
มันที่ว่ายากกันเนาะ
ครับครับของเพื่อนบ้านนี้ก็ตัดเล่นสองตัวด้วยใช่ไหมครับปู่
โอ้ตัด แต่แกมันมาคนมาดังนี่
ครับครับปู่
เลขของหันคือยัง907จังซี่เห็นมันมาบนมาล่างเห็นบ่
โอ้ครับปู่
มาของเพิ่นเบิดแหละเด็กเทวดา เอฟซีก็ไปหาจับใบลอตเตอรี่รถ1661นั่นผู้ว่า
ครับปู่ครับ ก็คือปู่
มันเบิดละบุ
ครับปู่ก็ทำแค่รอบนี้รอบ เราก็ไม่ได้ทำอีกแล้วใช่ไหมครับปู่เลขขันน้ำมนต์
ก็ปู่ทำทำไดมันก็มีแต่16กับ61เนี่ย
โอ้ครับ
เป็นไหนคักอยู่ดอกมันเนี่ยนะ
ครับครับปู่
เป็นไหนคักอยู่
ครับ
ปู่ก็มั่นใจซ้ำเพราะว่าเป็นยติงาม
ครับ
แล้วกับแกกับห้องบอกมันก็ถือของกับแกอีก
ครับปู่
กับแกห้องหกเที่ยแล้วก็ข้างร้อยแล้วก็หนึ่งมันวางสิเนี่ยมันก็จะ61 ก็ต้อง
โอ้ ครับครับปู่ใช่ครับ
บ่61กับ16เท่านั้นแต่มีสองตัวเนี่ย
ครับปู่ ครับก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับแนวทางของปู่วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางเพื่อนบ้านและก็รัฐบาลไทยนะครับปู่
โชคดีเด้อนิวเด้อ
ครับครับปู่ครับขอบคุณมากๆครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับสาธุครับปู่ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่เลขเทวดานะครับผมเนาะก็มีรัฐบาลไทยกับแนวทางต่างประเทศแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับรัฐบาลไทยแนวทางประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นะครับผมบนล่างอย่างละหางนะครับ294นะครับเลข3ตัวเนาะแล้วก็เลข2ตัวจะเป็น16นะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ